ธรรมนิยาย อิงชีวประวัติของพระสารีบุตร ธรรมเสนาบดีแห่งพระพุทธศาสนา ชุดกองทัพธรรม โดยสุชีพปุญญานุภาพ กองทัพธรรมตอนที่ 31 หัตถานึกครั้งที่สอง ดวงจันทร์วันเพ็ญโคจรผ่านกลุ่มดาวกิตติกาอีกครั้งหนึ่ง หมายถึงเวลาล่วงมาครบปี รุ่งขึ้นก็เป็นวันเริ่มฤดูเหมันอีก การเตรียมตัวของกัมปีละ ซึ่งเต็มไปด้วยความรอบคอบและเป็นการระดมสรรพกำลังที่มีอยู่ได้เป็นตลอดระยะเวลา1 ปี ครั้นผืนดินหมาดแห้ง พอที่กองทัพจะเคลื่อนไปได้แล้ว กษัตริย์กัมปิละ ก็สั่งเคลื่อนพลโดยมิได้ชักช้า ทางฝ่ายอโยธยาซึ่งสืบรู้ความเป็นไปในกัมปิละอยู่เสมอ คงทำเป็นเสมือนไม่สนใจในความเคลื่อนไหวของทัพกัมปิละตามเคย พระเจ้าสุรเสนะผู้ทรงปรึกษาเป็นอันดีกับธนิยะพระราชบิดา แล้วก็สั่งการลับไว้ล่วงหน้า โดยไม่ใช้ยุทธวิธีเดิม เพราะทรงทราบดีแล้วว่าศัตรูจะยกมาอีก ก็คงหาทางป้องกันและแก้กลยุทธ์ของอโยธยาโดยไม่ต้องสงสัย อำมาตย์ราชบริพารทั้งหลายผู้เคยเห็นความสามารถในการป้องกันครั้งที่แล้ว พากันแน่ใจและอุ่นใจว่าถึงอย่างไรก็คงมีวิธีการอย่างดียิ่ง แม้กระนั้นบุคคลผู้มีธาตุแห่งความขลาด เมื่อได้ข่าวว่ากัมปิละยกทัพมาครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าทุกคราวก็เว้นเสียมิได้ที่จะรู้สึกหวาดระแวงในอนาคตภัย และความพินาศที่พึงจะได้รับจากสงคราม การฝึกทัพของฝ่ายกัมปิละเพื่อต่อสู้กระบอกพ่นไฟนั้น ได้ทดลองผลมาดีแล้ว จึงกล้ายกทัพมาอีกนั้นก็คือทำเป็นประหนึ่งจะยกทัพเข้าเหยียบย่ำพอข้าศึกจุดชนวนกระบอกไฟก็รีบถอยออกให้ห่างอย่างมีระเบียบ จะเป็นฝ่ายรุกอีกเพื่อล่อให้จุดชนวนกระบอกพ่นไฟแล้วก็ถอยอีกจนแน่ใจว่าการจุดชนวนเครื่องกีดขวางครั้งแล้วครั้งเล่าได้หมดสิ้นลงแล้วคราวนี้ก็จะระดมกำลังทั้งปวงเข้าเหยียบกรุงอโยธยาพร้อมกันทุกด้าน ในการเคลื่อนพลครั้งที่สองนี้ได้มีพลม้าและพลเดินเท้าสมทบมาด้วยเป็นอันมาก แต่ได้จัดให้อยู่ขบวนหลังของทัพช้างในเมื่อตั้งมั่นกองทัพอยู่นอกบริเวณป้องกันของอโยธยา อันหนึ่งเพื่อความรอบคอบฝ่ายกัมปิละได้เตรียมเครื่องป้องกันไฟสำหรับช้างและคนขับขี่ไว้ด้วยกล่าวคือ ในเมื่อเห็นว่าจะถอยหนีไฟไม่ทันก็จะดึงแผ่นหนังลงไปปิดด้านหน้าของช้าง ส่วนคนที่อยู่บนหลังช้าง ใช้โล่ป้องกันไม่ให้ละอองไฟเข้ามาสู่ตนได้ เมื่อกระบอกไฟหมดฤทธิ์แล้วก็จะดึงเชือกตลบแผ่นหนังขึ้นไว้เหนือคอช้าง และขับช้างรุกต่อไปโดยในนี้กองทัพของกัมปิละก็แน่ใจยิ่งขึ้นว่าจะแก้ตัวความพลาดพลั้งครั้งที่แล้วได้เป็นอย่างดี กองทัพของกัมปิละ ตั้งล้อมอโยธยาทุกด้านเว้นแต่ด้านที่ติดกับแม่น้ำสรยูดังเดิม เพราะด้านนั้นแม้ไม่ต้องล้อมก็เหมือนมีแม่น้ำช่วยล้อมไว้ให้แล้ว ทูตของพระเจ้ากัมปิระ นำสารไปสู่ราชสำนักอโยธยาอีกในพระราชสารนั้นพระเจ้ากัมปิละทรงนัดให้พระเจ้าสุรเสนะออกไปพบพระองค์ที่สนามรบเพื่อเจรจาศึกกันอีกเช่นเคย ในวันรุ่งขึ้นกองทัพช้างและอื่นๆของอโยธยาก็เคลื่อนออกจากสมรภูมิมีพระเจ้าสุรเสนะ ทรงนำพลอย่างสง่างามยิ่ง พระเจ้ากัมปิละทรงยืนช้างคอยทีอยู่แล้วก็มีพระราชดำรัสว่า ดูก่อนกษัตริย์แห่งอโยธยา ข้าพเจ้ามาคราวนี้เพื่อจะแก้ตัวครั้งที่แล้วและพร้อมที่จะต่อสู้กับกระบอกพ่นไฟของท่าน คราวนี้อุบายตื้นๆอย่างนั้นจะไม่สามารถป้องกันอโยธยาไว้ได้ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะให้โอกาสแก่ท่านอีกว่า ถ้าท่านจะยอมแพ้เสียแต่โดยดีข้าพเจ้าก็จะยกความผิดให้และไม่เอาชีวิต แต่ถ้าขืนยังดื้อดึงก็จะต้องลงทัณฑ์อย่างหนักถึงกับชีวิตในที่สุด ราชาแห่งกัมปิละผู้เจริญข้าพเจ้าใคร่ถามท่านว่าท่านเห็นประโยชน์อะไร หรือพึงพอใจอะไรในการทำสงครามนักทั้งๆที่เพิ่งแพ้ยับเยินไปในครั้งที่แล้วโดยข้าพเจ้ายังไม่ทันรบกับท่าน แทนที่จะยุติแต่เพียงนั้นท่านกลับยกทัพมาอีก ดูประหนึ่งความทุกข์ยากของทหารทั้งหลายที่ต้องเหน็ดเหนื่อยและสละชีวิตเพื่อสังเวยความมักใหญ่ใฝ่สูงของท่านไม่มีค่าอะไรเลย ดูก่อนกษัตริย์แห่งอโยธยาท่านนี้เจรจาปากกล้านัก ธรรมดามหากษัตริย์ผู้ครองแว่นแคว้น ก็จะต้องแสวงหาเมืองขึ้นเพื่อขยายความเป็นใหญ่ออกไป การกระทำของข้าพเจ้านี้ก็เพื่อความยิ่งใหญ่ของชาวปัญจาละ ปัญจาละเป็นชื่อของแคว้นกัมปิละ เป็นราชธานีของแคว้นปัญจาละภาคใต้ เพราะฉะนั้นถ้าชาวปัญจาละจะต้องลำบากเพื่อขยายปัญจาละให้ยิ่งใหญ่ออกไปก็ดูไม่เกินว่าเป็นการเสียสละเพื่อผู้อื่น แท้จริงก็เป็นงานร่วมกันของชาวปัญจาละทั้งหลายตัวข้าพเจ้าเองนั้นก็มิใช่จะทะเยอทะยานอะไรแต่ต้องการให้เป็นเกียรติประวัติไว้ว่าในสมัยข้าพเจ้าปัญจาละได้รุ่งเรืองแผ่อาณาเขตลงมาถึงอโยธยา เพราะฉะนั้นเพื่อสงวนชีวิตเลือดเนื้อไว้ไม่ให้เสียไปโดยไม่จำเป็นจึงขอให้ท่านพิจารณาดูให้ดีและรอบคอบว่าจะยอมแพ้หรือจะพอใจเห็นอโยธยาพินาศเหลือแต่ซากก็ตามใจ ราชาแห่งกัมปิละผู้เจริญท่านอ้างธรรมดาหรือประเพณีของกษัตริย์ผู้กระหายสงครามมาเป็นแบบแผน ทำไมถึงไม่คิดดูบ้างแบบแผนอันเลวทรามเช่นนั้นควรจะได้เลิกละเสีย เพราะแบบแผนที่ดีที่เป็นไปเพื่อความสงบมีอยู่ ท่านไม่รู้ไม่ทราบดอกหรือว่า มีพระราชาเป็นอันมาก ที่ทรงเห็นว่าความมักใหญ่ใฝ่สูงของผู้ปกครองเพียงคนเดียวนั้นได้ยังความพินาศให้แก่ไพร่พลทั้งสองฝ่ายเป็นอันมาก เป็นเรื่องที่น่าสลดใจยิ่งจึงได้ใช้วิธีที่ตรงกันข้ามกับสงคราม คือมีสัมพันธไมตรีดีต่อกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน บ้านเมืองของใครก็ตั้งหน้าบำรุงทำนุไปก็จะมีแต่ความผาสุกร่มเย็น ต่างคนต่างอยู่อย่างไม่มีเวรกันสันติสุขก็จะแผ่ไปทั่วทิศเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงขอเตือนให้ท่านเห็นแก่ชีวิตเลือดเนื้อของผู้อื่น เห็นแก่ความสงบและยกทัพกลับไปเสียเถิด ข้าพเจ้าพร้อมที่จะส่งเครื่องคำนับไปยังเมืองท่านในฐานะที่ท่านเป็นผู้อาวุโสกว่า ถ้าท่านทำได้ดังนี้ทุกฝ่ายก็จะมีความสุขโดยไม่ต้องเบียดเบียนกัน ดูก่อนกษัตริย์แห่งอโยธยา ในสมัยก่อนการที่ข้าพเจ้าจะยกทัพมาครั้งแรกเหตุไฉนท่านจึงไม่ส่งเครื่องบรรณาการไป ต่อเมื่อข้าพเจ้ายกทัพมาแล้วท่านมาพูดในทางสัมพันธไมตรีจึงเป็นไปไม่ได้ที่ข้าพเจ้าจะถอยทัพกลับไป อันหนึ่งในปีที่แล้วข้าพเจ้าได้เสียทีแก่ท่านในปีนี้จึงเป็นการสมควรที่จะได้ทำการแก้ตัวเพื่อให้เห็นฝีมือไว้ ข้าพเจ้าไม่โจมตีท่านทันทีแต่ได้ให้เรียกมาเจรจากันก่อนก็ด้วยนึกว่าท่านจะได้คิด เมื่อท่านยังยืนยันความเห็นเดิม ก็เป็นการจำเป็นจะต้องทำลายอโยธยาให้แหลกเป็นการสอนให้สำนึกในความอวดดีต่อไป กษัตริย์แห่งกัมปิละผู้เจริญเมื่อท่านดื้อดึงจะเป็นฝ่ายรุกรานให้จงได้ข้าพเจ้าก็จะให้ท่านดูอะไรบนหลังช้างเบื้องหลังข้าพเจ้า พระเจ้าสุรเสนะรีบสั่งดังนั้นแล้วก็ได้นำช้างซึ่งมีกูบอยู่บนหลัง มีผ้าม่านปิดไว้ออกมาแสดงตนในเบื้องหน้าสองเชือก แล้วให้เปิดผ้าม่านนั้นออก ช้างเชือกนั้นมีมเหสีและธิดาของพระเจ้ากัมปิละนั่งอยู่ณภายใน อีกเชือกหนึ่งมีโอรสสามองค์นั่งอยู่รวมกัน มีทหารถืออาวุธคุมเชิงอยู่พร้อมที่จะทำร้ายทันทีเมื่อได้รับคำสั่ง เมื่อสั่งให้นำช้างทั้งสองเชือกออกไปแสดงให้เป็นที่ปรากฏแล้วพระเจ้าสุรเสนะจึงตรัสว่า กษัตริย์แห่งกัมปิละผู้เจริญบัดนี้ท่านได้เห็นแล้วว่าใครอยู่บนหลังช้างนั้น และกำลังรอรับคมดาบของทหารฝ่ายอโยธยาอยู่ ในทันใดที่ท่านสั่งให้กองทัพเคลื่อนเข้ามา มเหสีพร้อมด้วยโอรสและธิดาของท่านก็จะต้องเสียชีวิตเพื่อบูชาความมักใหญ่ของท่านแต่ถ้าท่านคิดได้ก็ขอให้เร่งยกทัพกลับไปโดยเร็ว ต่อเมื่อยกทัพเข้ากรุงกัมปิละเรียบร้อยแล้วจึงค่อยส่งคนมารับมเหสีกลับไปส่วนโอรสธิดาเราจะยึดไว้เป็นประกันส่วนโอรสธิดา เราจะยึดไว้เป็นประกันก่อนโดยมีกำหนดจะส่งคืนให้ปีละ1คนจนกว่าจะหมดโดยในนี้จะเป็นเวลา4ปีที่ท่านจะรับโอรสกลับคืนไปได้หมด ทั้งนี้เพื่อให้อโยธยาพ้นจากการรุกรานของท่านอย่างน้อยอีกก็อีก4ปี กษัตริย์แห่งกัมปิละยืนช้างตะลึงพระเสโทลังทั้งที่อากาศขณะนั้นยังไม่ร้อนอะไรเลย ลมหนาวโชยมาน้อยๆก็ไม่สามารถทำความเยือกเย็นให้ได้ความแค้นความละอายและความเป็นห่วงพระมเหสีพร้อมทั้งโอรสธิดาทำให้เกิดอาการลังเลไม่รู้ว่าจะสั่งการอย่างไรถูกในที่สุดก็ตวาดออกมาด้วยความโกรธสุดขีดว่า ไอ้ศัตรูร้ายกูยกทัพมาครั้งนี้ก็เพื่อจะทำสงครามกับมึง ให้เห็นฝีมือไว้เหตุไฉนจึงใช้วิธีลอบส่งคนไปลักมเหสีกับโอรสธิดาของกูมาโทษของมึงครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก จงส่งคืนมาให้กูเสียโดยดีมิเช่นนั้นกูจะให้จับชาวอโยธยาทรมานเสียสิ้น ไม่ปาณีผู้ใดเลย กษัตริย์แห่งกัมปิละผู้เจริญ ท่านมุ่งแต่จะรบอย่างทุ่มกำลังจนหมดตัวและไม่ได้เตรียมการป้องกันกัมปิละอย่างที่ควรเลย คนของข้าพเจ้าซึ่งเตรียมไว้ จึงเข้าลักพาตัวพระมเหสีพร้อมด้วยโอรสธิดามาได้ทั้งยังมาถึงอโยธยาก่อนที่ทัพของท่านจะมาถึงด้วยซ้ำนี่ก็แสดงว่าอโยธยาไม่ได้เป็นหุ่นหรือเป้าที่จะให้ท่านรันทำย่ำยีได้ตามใจชอบ เรารู้แม้กระทั่งเส้นทางที่ใกล้ที่สุดระหว่างกัมปิละและอโยธยา เรามีพาหนะที่มีฝีเท้าเร็วกว่าของท่านเพราะฉะนั้นจึงไม่เป็นการแปลกอะไรที่เราจะเป็นฝ่ายได้เปรียบท่านบัดนี้ถึงเวลาแล้วที่ท่านต้องตัดสินใจว่าจะยอมเสียโอรสธิดา และมเหสีดีหรือจะยอมถอยทัพไปดี หรือเมื่อลังเลอยู่ข้าพเจ้าก็จะไม่ให้เวลาแก่ท่าน แต่ก็ต้องจำไว้ด้วยว่าในทันทีที่กองทัพกัมปิละเคลื่อนเข้ามาโอรสธิดาและมเหสีของท่านจะต้องถูกประหารด้วยดาบหมดทุกคนโดยปราศจากความปราณี พระเจ้าสุรเสระมีพระดำรัสอย่างนี้ก็สั่งให้ถอยทัพแนวป้องกันปล่อยให้กษัตริย์แห่งกัมปิละยืนช้างตะลึงสั่งอะไรไม่ถูกอยู่ตามลำพังพร้อมด้วยพลช้างของพระองค์ วิธีการของอโยธยาได้ผลอย่างปาฏิหาริย์คืนนั้นกองทัพที่ล้อมอยู่ทั้งหมดก็ถอยทัพกลับไปสิ้นพระเจ้าสุรเสนะทรงปีติยินดีที่สามารถสงบสงครามได้โดยไม่ต้องสิ้นเปลืองชีวิตทหาร และได้สั่งให้ถวายพระเกียรติแก่พระมเหสี พระโอรสธิดาของกษัตริย์กัมปิละเป็นอย่างดี
ที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้น คือรายการธรรมคีตะดำเนินรายการโดยพระเสถียนพงศ์ พีระพัฒโต และต่อจากนี้ไปเป็นบรรยากาศที่ญาติธรรมกำลังรับอาหารในแต่ละวัน โดยหลวงพ่อวีระศีลโชโต ขอเชิญท่านติดตามรับฟังได้แล้วค่ะ
ขอเจริญพรนะโยมนะ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 6 กันยายน 2565 นะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการเข้าอยู่กรรมฐานอุกฤษปิดวาจา กรรมฐานการงานของใจ ใจนี้ก็ต้องมีงาน ปกติแล้วสัตว์โลกนี่งานเยอะโยม งานของสัตว์โลกก็คืองานสร้างทุกข์ งานหาเรื่องให้เจ้าของเป็นทุกข์ ดูสิ ใจมันไม่เคยว่างหรอกมันวุ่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 นอยู่ เพราะมันงานมันเยอะเนี่ย งานหาเรื่องทำกรรม แล้วก็ท